เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีวัยรุ่น map A One Piece ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะทุกคนก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนครับ ผมจะมาพาทุกคนเนี่ยมาฟาร์มค่า stat ในเกมนี้กันดีกว่านะครับทุกคน ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออธิบายก่อนว่าในเกมนี้เนี่ยมันไม่มีเลเวลนะครับทุกคนครับอารมณ์มันก็จะคล้ายๆ map One Piece เก่าๆใน Roblox นะฮะทุกคนที่เราเนี่ยยิ่งสามารถขยันฟาร์มค่า stat ได้มากเท่าไหร่เนี่ยความโหดของเราเนี่ยมันก็จะเยอะตามค่า stat นะครับทุกคนครับมันไม่เกี่ยวกับเลเวลเลยนะฮะทุกคน เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยไม่มีเลเวลเลยครับทุกคนเราจะต้องฟาร์มค่า stat ให้เราโหดแค่นั้นเลยฮะทุกคน และอยู่ที่ว่าเราจะไปฟาร์มที่ไหนฟาร์มไหวหรืออะไรยังไงก็ตามนั้นเลยครับทุกคนครับ คือเกมนี้เนี่ยมันจะออกฟรีสไตล์นิดนึงนะทุกคนแบบว่ามันไม่ได้ fix นะครับว่าเฮ้ยต้องฟาร์มตรงนี้นะอะไรนะไม่นะครับ มันอยู่ที่เราล้วนๆเลยครับทุกคนว่าเราจะฟาร์มยังไงนะครับฟาร์มเงินก่อนหรือฟาร์ม stat ก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะโอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาดูค่า stat แรกเลยดีกว่านะครับค่า stat แรกเนี่ยก็คือค่า strength ครับทุกคนครับทำยังไงเนี่ยให้ค่า strength มันขึ้นนะฮะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะมี melee เนาะทุกคน melee เนี่ยก็หรือสไตล์การต่อสู้ต่างๆครับขาดำ fistman หรือ electro อะไรประมาณนี้เนาะสามารถฟาร์มค่า strength ได้หมดเลยครับในการฟาร์มเนี่ยก็มีทั้งการโจมตีธรรมดานะครับนี่โดยการคลิกคลิกคลิกนะฮะกับอีกแบบหนึ่งก็คือการใช้ skill ครับแต่การใช้ skill เนี่ยมันจะขึ้นเร็วกว่าการคลิกธรรมดาหลายเท่ามากเลยครับนี่อย่างเช่นตอนนี้นะค่า stat ของผมนะครับ strength มันอยู่ที่418 ใช่ไหมทุกคนมันอยู่ใกล้ๆขีดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ดูเนาะนี่ครับตีธรรมดา skill Q ครับ E R ผมใช้เป็นขาดำอยู่นะทุกคนครับเดี๋ยวดูนะครับค่า stat จะเพิ่มมาขนาดไหนเนาะนี่ฮะทุกคนครับเห็นไหมใช้ skill แค่3 skill เท่านั้น stat เนี่ยพุ่งขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยนะฮะทุกคนครับหลักๆก็ในการฟาร์ม strength เนี่ยก็จะเป็นพวกสไตล์การต่อสู้ melee ต่างๆนะฮะต่อไปครับค่า stamina ครับค่า stamina เนี่ยมันจะขึ้นพร้อมๆกับค่า strength ครับทุกคน stamina ไม่ว่าเราจะใช้ สไตล์การต่อสู้นะฮะหรือสไตล์ดาบนะครับหรือผลปีศาจครับทุกคน 3 อย่างนี้เนี่ยขึ้นหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill อะไรต่างๆเนาะการตีธรรมดายังขึ้นเลยครับทุกคนครับนี่ใช้ skill ก็ขึ้นเนาะ นี่ skill ดาบ skill อะไรขึ้นหมดเลยครับแล้วก็ผลปีศาจเนี่ยจะขึ้นดีมากๆขึ้นแบบเยอะเยอะเลยอะทุกคนเนี่ยครับ เดี๋ยวดูนะ stat เท่าไหร่ละ นี่ครับทุกคนครับ602แล้วนะฮะเห็นไหมนี่เดี๋ยวจำไว้นะทุกคน stat มันอยู่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูครับ skill ผลปีศาจสัก3 skill แล้วกันปั๊บโอเคดู stat กันใหม่ครับเห็นไหมทุกคนมันพุ่งมาเยอะมากๆเลยเนาะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะพุ่งแบบโหพุ่งแบบน่ากลัวเลยครับต่อไปครับค่า defense ครับทุกคนครับ ค่า defense เนี่ยก็ฟาร์มสำหรับคนที่มีผลปีศาจจะฟาร์มง่ายมากๆครับแค่เรากินผลปีศาจแล้วก็โดดลงน้ำทะเลแบบนี้ นี่ครับ นี่เลือดเรามันก็จะลดแล้วค่า defense เนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆทุกคนเห็นไหมเห็นไหมครับ ง่ายมากยิ่งเป็นผลฟีนิกซ์ยิ่งง่ายครับเพราะว่าเราเนี่ยจะอยู่ในน้ำได้นานขึ้นนะครับทำให้ค่า stat ของเราเนี่ยมันฟาร์มได้ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะทุกคนครับ แล้วก็อีกแบบนึงนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่ได้กินผลปีศาจนะครับก็แค่ไปตีมอนนะฮะทุกคนครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเนาะนี่ไปสกิดมอนมาสักตัวหนึ่งครับปั๊บแล้วก็เดินถอยออกมาเนาะ <laughs> แต่มอนตัวนี้มันตีหนักมากครับทุกคนเดี๋ยวดูตรงเลือดนะ ปั๊บเห็นไหม ยิ่งมอนตีหนักนะครับค่า defense ของเราเนี่ยมันจะยิ่งแบบโอ้โหพุ่งเยอะมากๆเนาะ <laughs> ยิ่งโดน damage เยอะเท่าไหร่เนี่ยค่า defense ของเรามันก็จะยิ่ง ไม่เห็นไหมค่า defense เลื่อนแล้วทุกคนเห็นไหมครับ ยิ่งมอนตีแรงค่า defense ของเราก็ยิ่งขึ้นเยอะเนาะประมาณนี้ครับทุกคนต่อไปครับในการฟาร์มค่าดาบครับในการฟาร์มค่าดาบก็ตรงตัวเลยครับทุกคนเราจะต้องใช้ skill ดาบครับนี่ ใช้ skill ดาบในการตีธรรมดาก็ขึ้นครับนี่ค่าดาบก็ขึ้นเนาะในการใช้ skill นี่ขึ้นเหมือนกันครับทุกคนครับนี่ ยิ่งเราใช้ skill เนี่ยมันจะยิ่งขึ้นดีกว่าเนาะดีกว่าในการตีธรรมดาเยอะมากเลยครับเช่นเดียวกับ สไตล์การต่อสู้เลยทุกคนค่า strength ครับยิ่งเราใช้ skill เยอะเท่าไหร่ ค่ามันก็จะยิ่งขึ้นเร็วตามด้วยเท่านั้นเนาะนี่ครับอย่างค่าดาบของผม86ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูสัก3 skill ครับ Q R แล้วก็ F ครับ ปั๊บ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  เรามาเช็ค stat กันอีกหนึ่งรอบครับ เห็นไหมทุกคน stat ดาบของผมเป็น87แล้วนะทุกคนครับโอ้โหขึ้นเร็วมากๆเลย ขึ้นเร็วมากจริงครับ นี่ นี่ นี่เช็คอีกสักรอบหนึ่ง เป็น 88 แล้วฮะทุกคนครับ เห็นไหมขึ้นเร็วมากๆ ต่อไปครับปืนเนี่ยก็เหมือนดาบเลยครับทุกคนฟาร์มแบบเดียวกันเลยเหมือนกันเดะเลยฮะ แค่เราไปซื้อปืนมานะทุกคนแต่ที่ผมไม่ซื้อเนี่ยเพราะว่าปืนมันจะติดอยู่ข้างตัวเราด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดผมไม่ชอบนะครับ ผมก็เลยไม่ซื้อเนาะก็คือว่าไอ้ค่าปืนเนี่ยเหมือนดาบเลยครับ แค่เรามีปืนใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็ใช้ skill ปืน ยิงธรรมดาเนี่ยค่า stat ก็ขึ้นนะครับ หรือเราจะใช้ skill นี่ยิ่งขึ้นเร็วกว่าการยิงธรรมดาอีกนะฮะทุกคนครับ ก็ปืนกับดาบฟาร์มเหมือนกันเดะเลยฮะทุกคน ต่อไปครับในการฟาร์มค่าฮาคิครับ ในการฟาร์มค่าฮาคิเนี่ยฮาคิมันจะมีอยู่กับพวกสไตล์การต่อสู้ครับ แล้วก็อยู่กับดาบครับ แล้วก็อยู่กับปืนด้วยนะทุกคน ปืนก็มีฮาคิครับ คือในการฟาร์มฮาคิเนี่ยก็แค่ให้เราเนี่ยเปิดฮาคินะครับมายี่เป็นไงขาดำครับ เปิดฮาคิที่ดาบด้วยนะครับมายี่ถ้าเราใช้ดาบฟาร์มเนี่ยเราจะได้ค่า stat 2ค่าครับ เราจะได้ค่าดาบด้วยครับ แล้วก็ได้ค่าไอ้นี่ด้วยเนาะฮาคินะฮะทุกคนครับได้2ค่าเลย แต่ถ้าเราใช้สไตล์ในการฟาร์มฮาคิเราก็จะได้ทั้งฮาคินะครับแล้วก็ได้ค่า strength เนาะทุกคนประมาณนี้เนาะ เนี่ยก็คือเราใช้ skill ดาบ นี่ครับใช้ skill ดาบ หรือจะเป็นการฟันธรรมดาก็ได้นะทุกคน ค่าฮาคิมันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมค่าฮาคิ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ดาบแล้วกันเนาะ skill ดาบครับ ปั๊บ ปั๊บเข้าไป ฮาคิเท่าไหร่ครับตอนนี้ ฮาคิเลื่อนแล้วนะครับ เป็น121แล้วเห็นไหมแค่นี้เลยนะครับในการฟาร์มฮาคิ ต่อไปเนี่ย ต่อไปผลปีศาจครับ ผลปีศาจก็ฟาร์มง่ายๆครับทุกคนแค่เราใช้ skill ของผลปีศาจแค่นี้เนี่ยค่า stat มันก็ขึ้นแล้วเนาะนี่เดี๋ยวผมจะใช้ดูนะ ตอนนี้ค่า stat อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ประมาณนี้ 424 ครับ 424 ใช้สัก 3 skill แล้วกัน Q E E นี่ไม่ได้นะทุกคนมันเป็น skill บินนะครับ R แล้วก็ F นะครับ ปั๊บไปดูค่า stat ใหม่ครับ อีกรอบหนึ่ง stat ก็เห็นไหมทุกคน 424 ตอนแรกอยู่แค่ ประมาณต้นต้นหลอดนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลยครึ่งหลอดมาแล้วนะทุกคนเห็นไหมครับ แค่นี้เนี่ยก็เป็นการฟาร์ม stat ทั้งหมดแล้วนะฮะทุกคนครับ เรามาสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคน strength เนี่ยได้จากการที่เราใช้สไตล์ melee ในการต่อสู้ stamina เนี่ยได้จากการใช้ skill ต่างๆครับ ค่า defense นะครับได้จากการที่เราเนี่ยโดน damage นะฮะ ค่า defense เนี่ยมันก็จะขึ้นตามเนาะ ค่าดาบครับ เราก็แค่ใช้ดาบในการเล่นนะฮะ ใช้ skill อะไรต่างๆ ค่าปืนเนี่ยก็เหมือนกับการฟาร์มดาบเลยครับ ฮาคิเนี่ยก็แค่ให้เราเปิดฮาคินะฮะทุกคน แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ค่าฮาคิมันก็จะขึ้น สรุปสุดท้ายนะครับ ค่าผลปีศาจเนี่ย แค่เราใช้ผลปีศาจในการเล่นเนี่ย ผลปีศาจมันก็จะขึ้นแล้วนะฮะทุกคนครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในการฟาร์มค่า stat ทั้งหมดในเกมนี้นะฮะทุกคน ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายลาไปด้วย skill 3 ดาบของโซโรชูโร่นะฮะนี่ไปดี นี่อ่ะไปดีมารินฟอร์ดเรียบร้อยครับโดนลูกกระจอกตบตายห่า